หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับ พวกเราจูกุคัตและ Jukucrush Junior จะมาเล่น UHC เอ้ย jukucrush uhc ซีซั่นสิบกันนะครับผม เย้
เห็นเขาบอกว่า map เขา gen ใหม่ก็คือพบ diamond ได้ตามไอ้นี่เลยนะ
Yeah, boy.
อืออุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้อะไรอ่ะอุ้ยซอมบี้ซอมบี้มาซอมบี้มา
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
เพราะว่าเวลาเสร็จแล้วมัน
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่ไม่เอานี่ไม่เอา
โอ้ยสองตัวเลยอ่ะ
เออเนี่ยเดี๋ยวจะตายแล้วไอ้บ้าไอ้บ้าอ้ายอ้ายจะตายแล้ว โอ้ยข้างหน้าแมงมุมอีกกู แมงมุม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 ข้างหลังอาร์มข้างหลังอาร์ม
ทำไมเลือดเขาไม่ลดกันเลยอ่ะพี่
อืมเขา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 แข็งแรง <laughs> เขาแข็งแรงดี
กรูฟาสเตอร์แฮสเมดเดอะแอดวานเมนต์ไดมอนด์
เฮ้ยนั่นอะไร นั่นไม่ใช่ หรือว่าใช่ นั่นว่าใช่ ไอ้นั่นก็ใช่ ไอ้นี่ก็ใช่ แสดงว่า
พี่ทรู
เจอเพชรแล้วเย่เฮ้
พี่ทรู
เจอเพชรแล้วโยโฮ
อ่ะอันนี้อาร์มอาร์มอยู่นี่โอ้
ไม่ผมเจอแล้วเจอแล้วหั่นเพชรมาได้ไม่ได้
ได้เจ็ดเม็ดผมได้เจ็ดเม็ด
เมื่อกี้มันเริ่มหั่นเพชรมา
ว้าว
นี่คืออะไรพี่เดี๋ยว
อันนี้เขาบอกว่าหนึ่ง episode ถ้าเกิดใครถ่ายคลิปอยู่ก็ปิดคลิปได้เลย แล้วก็เริ่มคลิปใหม่
อ๋อ
เฮ้ยนั่นอะไร นั่นไม่ใช่ หรือว่าใช่ นั่นว่าใช่ ไอ้นั่นก็ใช่ ไอ้นี่ก็ใช่ แสดงว่า เจอเพชรแล้วเย่เฮ้ เจอเพชรแล้วโยโฮ